ปลายปีเดือนพฤศจิกายนเราจะมีอีเวนต์ใหญ่ของโลกก็คือเรื่องของการเลือกตั้งประธานาธิบดีสหรัฐนะครับจนถึงตรงนี้เนี่ยคะแนนเริ่มกลับมาคู่คี่สูสีนะครับหลังจากคุณโจไบเดนเปลี่ยนตัวแทนเป็นคุณคาเมล่าแฮร์ริสเนี่ยนะครับคะแนนความนิยมนะครับเริ่มไล่บี้คุณทรัมป์ขึ้นมาอะไรที่ว่าแน่ตอนนี้เริ่มไม่แน่แล้วเนี่ยนะครับเพียงแต่ว่าในแง่ของการลงทุน ไม่ว่าผลการเลือกตั้งจะเป็นอย่างไรเนี่ยนะครับเดี๋ยวลองมาพิจารณากันดีกว่าว่าสินทรัพย์ไหนน่าสนใจหรือไม่น่าสนใจบ้างนะครับเดี๋ยวคุยกันกับคุณณัฐ มัทนานะครับผู้ช่วยกรรมการผู้จัดการฝ่ายกลยุทธ์การลงทุนของบลจ.กรุงไทยนะครับอยู่ในสายคุยกับเราสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับคุณบอยคุณแพนครับ
ค่ะ คุณณัฐะคะ เหลือเวลาอีก สาม เดือนนะคะ ช่วงนี้เรามีแผนการลงทุนเพื่อเตรียมพร้อมกับการเลือกตั้งประธานาธิบดีสหรัฐเอาไว้ยังไงบ้างคะ
ครับหลายคนอาจจะต้องเก็งกันนะว่าถ้าทรัมป์มาจะเอาอะไรดีลงทุนอะไรดีถ้ากามาลามาจะลงทุนอะไรดีอาจจะมีไอเดียที่เห็นเห็นกันอยู่แล้วแต่ผมคิดว่ามีบางอย่างที่อาจจะเหนือกว่าก็ได้นะครับเราเชื่อว่าท่ามกลางความไม่แน่นอนเนี่ยเหตุไม่คาดฝันมันเกิดได้ สินทรัพย์ไหนที่นักลงทุนมองว่าแน่นอนกว่า นะครับหรือเผชิญความไม่แน่นอนต่ำกว่าอย่างอื่นโดยเฉพาะถ้าเอาปัจจัยการเมืองเข้ามาจับแล้วมันไม่ต้องลุ้นมาก น่าจะเป็นที่ต้องการในช่วงสามเดือนก่อนเลือกตั้งประธานาธิบดีสหรัฐนะครับอันนี้ผมเป็นมีคำเป็นที่เป็นกิมมิกนะจะมีคำว่าแน่แต่ว่าคำว่าแน่เนี่ยใช้เพื่อความสละสลวยนะครับมันไม่มีอะไรแน่นอนนะแต่ว่ามันแน่กว่าอย่างอื่นนั่นเอง
อืม
มีสี่อย่างนะครับตลาดแรกหรือสินทรัพย์แรกคือหุ้นอินเดียครับ หุ้นอินเดียเนี่ยใช้คำว่าดีแน่ นะเป็นประเทศประชาธิปไตยประชากรมากที่สุดเลยเศรษฐกิจใหญ่เติบโตเร็วเสถียรภาพการเมืองก็ดีนะครับหลังเลือกตั้งมาแถลงงบประมาณก็เรียบร้อยไป
ครับ
อำนาจต่อรองต่างประเทศสูงลิ่วในโลกหลายขั้วยุคปัจจุบันนะครับอยากจะไปประเทศที่ไม่เป็นมิตรกับอเมริกาก็สามารถไปได้นะไม่ค่อยมีใครว่าอะไรนะก็กองทุนหุ้นอินเดียน่าสนใจแต่ว่าราคาอาจจะแพงสักนิดนึงนะแต่เชื่อว่ามีโมเมนตัมและเป็นที่ต้องการในสามเดือนข้างหน้า อันที่สองนะครับคือแน่นิ่ง ฟังดูเหมือนเหมือนไม่ดีนะแต่มันมีความแน่ที่ความนิ่งคือญี่ปุ่นนะครับ
ค่ะ
อืม
การเมืองค่อนข้างนิ่งทั้งในประเทศนะเปลี่ยนนายกก็ได้แต่พรรคเดิมไปเรื่อยๆไม่ค่อยเปลี่ยนแปลงอะไร
ครับ
ต่างประเทศด้วยนะครับเป็นมหามิตรกับอเมริกานะนโยบายการเงินการคลังก็ใช้ท่าเดิมๆวันนี้เดี๋ยวเราคงได้รู้กันละว่าเขาจะขึ้นดอกเบี้ยคงจะขึ้นได้ยากมากถ้าเกิดเศรษฐกิจค่อนข้างจะอ่อนแอเนี่ยรัฐบาลสามารถออกแพ็กเกจกระตุ้นการคลังใหญ่ๆโตๆขึ้นมาได้นะถ้าไม่ค่อยมีเงินใช้ก็หันไปหา บี โอ เจ ใช่ไหมฮะ ก็กองทุนหุ้นญี่ปุ่นเนี่ยตอนนี้ดูน่าสนใจนะแล้วก็มีการปรับฐานพักฐานลงมาด้วยได้เป็นจุดเข้าที่ดีนะครับแน่นิ่งแน่ที่สามคือแน่จริงครับนะทองคำบิตคอยน์นะไร้ผลประกอบการไม่ต้องพึ่งพาการเติบโตเสถียรภาพหรือเศรษฐกิจใดๆสนใจแค่นโยบายเฟดจะลดดอกเบี้ยเนี่ยเป็นผลดีต่อนะทองคำเหมืองทองนะหรือว่าคริปโตเคอเรนซีบิตคอยน์หุ้นกลุ่มคริปโตก็น่าสนใจตอนนี้พักฐานลงมาด้วยโดยเฉพาะหุ้นกลุ่มคริปโตนะครับ
อืม
ส่วนแน่ที่สี่ไม่น่าเชื่อนะครับน่าซื้อเหมือนกันแย่แน่ครับ จีนเนี่ยจีนนะฮะไม่ว่าประธานาธิบดีสหรัฐคนใหม่จะเป็นใครใครก็รู้ว่านักลงทุนนะทำใจแล้วว่าคงไม่ใจดีกับจีนนะจีนยังไงก็แย่แน่ราคาตลาดสะท้อนปัจจัยแย่ๆไปเต็มที่แล้วผลประชุม Third Plenum ไม่มีมาตรการทันใจแต่ว่าได้ทิศทางที่ถูกต้องนะครับก็คือจะกระตุ้นการบริโภคโปลิตบูโรก็ออกมาตอกย้ำผมคิดว่ามันมีข้อเสียตรงความช้าเท่านั้นเองคล้ายๆตอนเปิดเมืองนะที่สุดแล้วก็เปิดเมืองใช่ไหมครับคล้ายๆตอนนี้นักลงทุนต้องการการกระตุ้นการบริโภคสุดท้ายก็กระตุ้นอยู่ดีใจเย็นๆนะครับถ้าใครยังมีพื้นที่อยู่ตอนนี้ซื้อไปเถอะครับลงทุนหุ้นจีนนะรวมถึงตราสารหนี้จีนด้วยซึ่งผมชอบ
อืม แล้วถ้าสมมุติว่าใครที่มีถือกองถือ asset ที่ไม่ได้อยู่ในสี่แน่ของคุณณัฐะเนี่ยมันควรจะต้องสวิตช์หรือว่าย้ายอะไรมาไหมคนถือหุ้นของประเทศตลาดอ่า develop market นี่เหมาะกับการสวิตช์ในช่วงเวลาแบบนี้ไหมฮะ
อืมผมคิดว่าเอ่อถ้า base case นะถ้าเกิดว่าจะแทงข้างเลือกข้างไปเลยเนี่ยถ้าทรัมป์เนี่ยผมผมมองว่าหุ้นกลุ่มการเงินน่าสนใจ นะเพราะทรัมป์เขามาเป็นเขามีอะไรที่บางอย่างที่แน่ๆเนี่ยคือ deregulation ค่อนข้างจะเป็นไปในทางที่ผ่อนคลายกฎระเบียบนะแล้วก็ภาคการเงินกลุ่มแบงก์พวกนี้ก็จะได้รับประโยชน์สูงสุดและไม่ค่อยต้องไปลุ้นอย่างอื่นนะลองสังเกตดูหุ้นกลุ่มแบงก์กลุ่มการเงินเนี่ยค่อนข้างจะค่อนข้างจะ outperform ไปเรื่อยๆนะแล้วก็ไม่ค่อยต้องลุ้นอะไรส่วนกามาลาแฮร์ริสเนี่ยถ้าใครคิดว่าเธอจะมาเนี่ยกลุ่ม green ก็น่าสนใจนะเพราะว่าพักฐานปรับฐานลงมาลึกมากทั้งสองปีแล้วแล้วก็รับรู้ว่าทรัมป์จะมานั่นคือตอนทรัมป์โดนยิงนี่คือโดนเทหนักเลยนะแล้วผมคิดว่าตรงนั้นเป็น
ครับ
bottom ไปเรียบร้อยหุ้นกลุ่ม green นะครับก็ดูน่าสนใจถ้าใครอยากเลือกข้างนะนะครับ
อืม
ค่ะ ถ้าเรามองถึงราคาทองคำกันบ้างนะคะ มาแน่นะคะ แล้วก็ดูค่อนข้างจะดีด้วย เรามองราคาทองคำเนี่ยมันจะไปต่อจากนี้ มันมีจังหวะในการยุบย่อให้เข้าไปซื้อหรือว่าสามารถซื้อได้เลยอะคะ
ทองคำกับบิตคอยน์ผมดูคู่กันใช้ปัจจัยวัฏจักรนโยบายของเฟดนะครับเมื่อเฟดเลิกสู้เงินเฟ้อตอนนี้เขาเลิกสู้เงินเฟ้อแล้วนะแค่ดูแค่ประคองตามเนื้อผ้าแต่ว่า
ค่ะ
ครับ
เขาเลิกสงครามเงินเฟ้อนี่จบละก็คือกลับมาดูแลตลาดแรงงานและเศรษฐกิจถ้าจุดยืนยังเป็นอย่างนี้ทองคำกับบิตคอยน์ผมยืนยันว่าไม่มีเพดานไม่มีเป้าขึ้นไปเรื่อยๆจนกว่าเฟดจะเป็นจุดยืน
อืม ครับใครเชียร์ทองคำใครเชียร์บิตคอยน์นี่ต้องเชียร์คุณทรัมป์ด้วยหรือเปล่าฮะ
อืมผมคิดว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องที่เป็น sentiment มากๆลองดูสิครับว่ากามาลาแฮร์ริสเขามีนโยบายอะไรที่มีมันเป็นอุปสรรคต่อสองอย่างนี้หรือเปล่าไม่ได้มีประเด็นนะครับเพียงแต่ว่าทรัมป์เขาเชียร์ออกนอกหน้าเพราะเขาจะหาเสียงท่านเอง
เออ ครับ
วัฏจักรดอกเบี้ยของเฟดสำคัญกว่าและสองสิ่งนี้ผมยืนยันว่าแนวโน้มเป็นขาขึ้นลงมาก็ซื้อถ้าใครชอบอะไรก็ซื้อตัวนั้นนะครับ
เออๆ โอเคได้เลยนะครับวันนี้คุณณัฐะมานำเสนออินเดียนะครับญี่ปุ่นนะครับมีทองคำบิตคอยน์นะครับอีกอันก็จีนนะครับถ้าใครชื่นชอบก็ลองจัดสรรพอร์ตการลงทุนดูขอบคุณคุณณัฐะมากเลยนะครับ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
สวัสดี
ครับ
ครับผม
ค่ะ
สวัสดีครับ